พี่ต่าย อ.ลับแลครับ งวดที่แล้วครับ เลขล็อกวงในนะครับ แตก 3 ตัวครับ 865 เข้าตรงๆ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 25 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ เลขม้าเร็วนะครับผมเนาะ เลขม้าเร็วนะครับ พี่ต่ายให้มางวดนี้งวดแรกครับผมเนาะ หลังจากมื้อก่อนนี้เลขมาเร็วครับผม โด่งดังมาก แล้วก็เป็นของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผมเนาะ คลิปนี้เป็นของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ เลขม้าเร็วนะครับ ก่อนอื่นครับ มี FC ทางช่องถามมาว่า พหัส งวดนี้อย่าลืมตามเลขล็อกวงในของพี่ต่าย อ.ลับแลนะ ผมขอแจ้งข่าว FC ทางช่องครับผมเนาะ เลขล็อกวงในนะครับ จะได้ก่อนเลขออก 1 วันครับ จะได้ก่อนเลขออก 1 วันครับ ก็คือวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ 865 ตรงๆ ครับผมเนาะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้อยู่ครับผมเนาะ นี่ครับ ของแท้ครับ บ่มีว่าแม่นหลังออกครับผมเนาะ นี่ครับ เพราะว่างวดที่แล้วนี่ผมลงให้ FC ทางช่องอยู่ครับ มาดูเลขล็อกล่างดีกว่าครับผมเนาะ นี่ครับ เลขล็อกล่างของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ 36 เลขออก 63 นะครับ เลขล็อกล่างครับผมเนาะ งวดก่อนนั้นเข้าที่ 50 ครับ แต่ว่ามี 8 คู่ครับผมเนาะ 8 คู่ล่างกลับด้วยนะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน เดี๋ยวผมตามมาให้ครับผมเนาะ ส่วนเลขชุดคำนวณของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ ชุดคำนวณครับผมเนาะ มาดูชุด 3 ตัวก่อนนะครับ ชุด 3 ตัวครับ มี 290 292 394 594 ครับ ส่วนชุด 2 ตัวครับผมเนาะ ชุด 2 ตัวครับ เด่นบนล่างเด่นที่ 2 กับ 6 ครับ 63 68 06 46 21 25 72 92 ครับ เน้นที่ 21 นะครับ โอเคครับผมเนาะ คลิปนี้เป็นของพี่ต่าย อ.ลับแลครับผม เลขม้าเร็วนะครับ เลขม้าเร็วครับ พี่ต่ายส่งเลขม้าเร็วมาให้ครับผมเนาะ มาดูของพี่ทอพารวยสิ นี่ครับ เพราะว่างวดที่แล้วนี่เข้า 63 ตรงๆ ครับ นี่ครับ ซึ่งผมลงคลิปไปแล้ว บางคลิปก็เด้ง บางคลิปก็บ่เด้ง FC ทางช่องก็บ่เห็นครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับพี่ทอพารวยให้มาครับ ล่างครับเด่นที่ 6 ครับ หลัก 10 ล่างครับ 6 2 3 หลักหน่วยครับ 1 2 3 4 ครับ 6 1 6 2 6 3 6 4 2 4 3 1 ครับ ให้มา 6 คู่นะครับ เข้าที่ล่าง 6 3 ตรงๆนะครับ เข้าที่ล่าง 6 3 ตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะล่างครับ นี่ครับ พี่ทอพารวยครับผม หลัก 10 ล่างงวดนี้ครับ 9 2 3 0 หลักหน่วยครับ 3 4 5 8 ครับ ล่างครับเด่นที่ 9 ครับ 9 3 9 4 เน้นที่ 93 ครับ ตัวกันครับมี 2 4 2 8 3 3 0 3 แล้วก็ 25 ครับ ตัวกันเน้นที่ 03 นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ส่วนชุดบนนะครับ ชุดบนของพี่ทอพารวยครับผมเนาะ นี่ครับ หลักร้อยมาครับผมเนาะนี่ครับ หลักร้อยมา หลักสิบมา หลักหน่วยไม่มาครับ ให้ 8 6 2 ครับผมเนาะเลขออกครับ 8 6 5 ครับ เดี๋ยวผมตามชุดบนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้จะตามชุดบนให้นะครับ <coughs> มาดูของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับผมเนาะเลขม้าเร็วนะครับ เลขม้าเร็วครับ มาดูเลขม้าเร็วของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ เลขม้าเร็วนะครับ นี่ครับผมพี่ต่ายส่งมาให้ครับ พี่ต่ายส่งมาให้นะครับ ส่งมาวันนี้นะครับ เลขม้าเร็วครับ1 กันยายน 2568 นะครับ ชุดบนนะครับ 309 ครับ 2 ตัวล่างครับ 28 นะครับ นี่ครับ เอามาฝากจ้าครับผมนี่ครับ เลขม้าเร็วของพี่ต่ายอลับแลครับ บนครับ 309 เม็ดเดียวครับ ล่างครับ 28 ตัวเดียวนะครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ เลขม้าเร็ว ส่วนใครรอย้ำนะครับ ส่วนใครรอ เลขล็อกวงในนะครับ จะได้ก่อนเลขออก 1 วันนะครับ จะได้ก่อนเลขออก 1 วันนะครับ เลขล็อกวงในรอก่อนนะครับ เลขม้าเร็วครับของพี่ต่ายอลับแลครับ เลขม้าเร็ว มื้อเช้านี้ครับผมเนาะ เบิ่งข่าวครับ มื้อเช้านี้ครับ เบิ่งข่าวว่าพายุจะเข้าครับผมเนาะ พายุจะเข้าตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึง 28 นะครับผมเนาะ จะเข้าทางแถวจังหวัดน่านครับผมเนาะ ก็ให้ FC ทางช่องครับเนาะ ที่อยู่แถวภาคเหนือนะครับ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับผมเนาะ ก็ให้ระวังนะครับผม ช่วงนี้พายุเข้านะครับผม เบิ่งข่าวมื้อเช้านี้ก็ถือว่าพายุลูกนี้แฮงกว่าลูกเก่าครับผม เบิ่งข่าวครับผมเนาะ อย่าลืมนะครับ ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับผม เลขม้าเร็วครับผมเนาะ บนครับ ให้มาเม็ดเดียวครับ 309 ครับ 309 ครับ ล่างครับ 28 นะครับ ล่าง 28 นะครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับผมเนาะ <coughs> มาดูเลขม้าเร็วครับผมเนาะ นี่ครับ เลขม้าเร็วนะครับ พี่ต่ายส่งมาให้มื้อเช้านี้ครับ 309 สองตัวล่าง 28 ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ส่วนใครรอ ย้ำนะครับ ส่วนใครรอเลขล็อกวงในนะครับ จะได้ก่อนเลขออก 1 วันนะครับ ก็คือวันที่ 31 สิงหาคมนะครับ อ่ะ โอเคครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ